สวัสดีครับนะครับพี่น้องวันนี้มาพบกันนะครับกับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะพี่น้องเด้อนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ รอบนี้มาที่อำเภอ หนองกรุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นคีบนะครับ 2 in 1นะพี่น้องนะครับ เป็นทาง 2 in 1 คีบกับ คอตัวยกมันนะครับนี่นะ คอยกมัน นี่นะครับ 2 in 1นะครับสวยๆนะครับ เป็นคูโบต้า50แรงนะครับ บ้านนี้นะครับ บ้านหนองสวง มาติดนี่คีบเป็นคันที่2นะครับ บ้านหนองสวงนะครับ ตำบลหนองสวงอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เขานะครับ ครับ คันแรกนะครับก็เป็น ที่มาติดเลยนะครับ เป็นแนวยกมันนะครับ50แรงนะครับ อยู่ ทางของหมู่บ้านเลยนะครับ ตัวยกมันแล้วก็มา ติดคีบจอห์นเดียร์นะครับ คีบจอห์นเดียร์นี่ คันที่3นะครับ คีบเป็นคันที่2นะครับ สวยงามนะครับพี่น้องกำลังตั้ง ศูนย์ตั้งองศาให้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเขาเบิ้งนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรเขานะครับเด้อนะครับเบอร์โทรการติดต่อนะครับ เอาไปเบิ่งผลงานทั้งช่อง YouTube ได้นะครับผม ครับ รอบต่อไปนะครับพี่น้อง ไปส่งถังทวงนะครับถังทวงบ่รู้ว่าอยู่ไสนะครับแล้วก็ไปติดตัวยกมันอยู่ที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ติดตามชมเบิ้งนะครับเนาะ เราจะ เอาออกไปล้องยกให้เบิ้งนะครับข้างนอกนะครับ เราก็จะมาล้องยกพี่น้องเบิ้งนะครับ ครับ ยกสูงนะพี่น้องเนอะพุ่นนะเลย10 ล้อนะครับ นี่ครับ ความง่ายนะครับเทจางนะครับ คูโบต้า50แรงนะพี่น้อง บ้าน นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ อยากได้คีบครอบครัวนะครับมีอ้อยบ่หลายนะพี่น้องเด้อนะครับยังแบกอยู่พี่น้องท่านใดยังแบกอยู่นะครับอยากได้นะครับ ไปใส่งานครอบครัวนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คีบ มือละ9 ตัน 10 ตันก็ได้พี่น้องนะครับ แล้วนะครับไม่ต้องแบกนะครับ ครับพี่น้อง ถ้าใครอยากชมตัวแท้นะครับ มาเบิ่งได้นะครับ ที่บ้านหนองสวงนะครับตำบลหนองสวงนะครับอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ จังหวัด กาฬสินธุ์เฮานะครับ สองคันแล้วนะครับพี่น้องที่นี่นะครับคันแรกจอห์นเดียร์นะครับมีคูโบต้า50แรงนะพี่น้องเด้อนะครับ